อ่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะ เรื่องของ อัลบั้มของน้องมิ้น4ชุด จากแกรมมี่แล้วมาสู่โซนี่เนี่ยการทำงานต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะว่าแต่ละบริษัทแต่ละค่ายก็คือจะแบบมีวิธีการทำงานแล้วก็มุมมองแตกต่างกันค่ะ
ต่างนี่ต่างตรงไหนที่เราเห็นได้ชัดเลย
คือจริงๆแล้วทั้งทุกๆบริษัทจะมีข้อดีใช่ไหมคะอะฮะ
อืมแล้วอย่างโซนี่นี่น้องมิ้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการ ได้มีโอกาสไหมในการทำชุด3ชุด4เนี่ย
คือทางที่โซนี่ก็คือแบบเหมือนกับว่าก็จะแบบว่า จะสนับสนุนให้ศิลปินแบบว่าเป็นตัวของตัวเอง
อ๋องั้นเราก็เหมือนกับเราก็ได้เลือกบุคคลที่เรา
ก็ อะฮะ ใช
อาจจะอยากให้ทำตรงนั้นตรงนี้เป็นพิเศษได้
่ ค่ะมินก็ได้แบบว่าที่มีส่วนร่วมมากที่สุดก็คือเป็นอัลบั้มล่าสุดเนี่ยค่ะอัลบั้ม
อืม อืม
Girl Talk ก็คือเหมือนกับว่าได้เป็น
ค่ะ
Creative Producer ของอัลบั้ม
อืมใน Girl Talk เนี่ยใช่ไหมคะ
ใน Girl Talk ค่ะ
อืมอืมแล้วอย่างเพลงอะคะเพลงในอัลบั้มนี้มีคนทำเพลงที่หลายคนไหมแตกต่างกันไหมน้องมิ้นเป็นคนเลือกเองไหม
แตกต่างค่ะแล้วก็เลือกเองก็คือจะดึงแบบพวกเพื่อนๆนะคะมาช่วยกันทำก็คือจะแบบเป็นพวกรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เช่น
ของอัลบั้มล่าสุดใช่ไหมคะก็จะแบบมีแบบทางวง The Begins อย่างเงี้ยจะมีเพื่อนๆจากที่
อ๋อ Begins
Love East มา ด้วย
Begins You Love Is เนี่ยใช่ไหมอ๋อเอา
ใช่ค่ะ
Love Is มาช่วยทำด้วยอันนี้เขาไม่ว่ากันข้ามค่ายกันได้
ใช่ค่ะ ไม่ว่ากันค่ะก็คือก็รักกัน
อ่า
<laughs> คือทาง Love Is กับ Sony ก็เหมือนกับว่าได้มีทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ก็มีได้มีพี่บอยตรัยนะคะมา
อ๋อบอยตรัย
ค่ะได้พี่อาร์ตจาก Seven Scene เป็นโปรดิวเซอร์
อืม
มีพี่แชมป์นะคะมีตู่จาก
อืม
The Stranger
อืม บอยโกเซียพงษ์มีไหม
พี่บอยโกสิยพงษ์แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เออมาช่วยเขียนเพลงให้เขียนกี่เพลงคะ
ใช่ค่ะ พี่บอยได้เขียนเพลงหนึ่งค่ะเป็นเพลงที่เป็นซิงเกิล2ที่โปรโมทอยู่ค่ะ
อืม อืมแกว่งเพลงแกว่งใช่ไหม
เพลงแกว่งใช่ค่ะ
อ่า นี่แสดงว่าในโซนี่เนี่ยเขามีเหมือนกับอนุญาตให้เรานำบุคคลอื่นๆ มาทำงานเพลงได้แล้วเราดึงอย่างสมมติว่าเราจะไปเอาอย่างพี่ที่สนิทในแกรมมี่มาได้ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆก็ได้นะคะถ้าทาง
ก็ได้ใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืมอืมก็เหมือนกับว่าคนเคยร่วมงานด้วยกัน
ใช่คือถ้าพี่เขาโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะพี่อะจำได้ว่าน้องมิ้นเคยมีอัลบั้มพิเศษนี่อัลบั้มเพลงสากลใช่ป่ะ
We Love Carpenters
เอ อใช่อันนั้นจากค่ายไหนฮะ
<laughs> อันนั้นจากที่ Megahead ค่ะจากที่ Grammy ค่ะ
อ๋อไม่ได้รวมอยู่ในสองชุดแรกเหรอเป็นชุดพิเศษ
อันนั้นเป็นชุดพิเศษค่ะ
อืมคือ
จริงๆก็มีชุดพิเศษมาเยอะเหมือนกันมีชุดที่ร้องประกอบละครน้ำพุ
อ่าใช่ใช่จำได้จำได้
พี่เปิ้ลจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบมีแบบว่า We Love Carpenters ที่ได้แบบว่าร่วมงานกับพี่ๆนักร้องอีกสี่สาวนะคะ
ค่ะ คือ We Love Carpenters นี่เลือกเองหรือว่าเขาเลือก
อ๋อคือพอดีทางแบบว่าทางที่พี่ๆที่แกรมมี่อะค่ะก็แบบคิดโปรเจกต์นี้มาแล้วก็เลยแบบว่าชวนมิ้นท์มาแบบเอ้ยมิ้นท์จะมาร้องโปรเจกต์นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคิดว่าเออเสียงมิ้นท์ก็น่าจะไปได้กับทางเพลง
เขาจะทำอยู่แล้ว อืม อืม
Carpenters อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยที่แบบได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบเออมิ้นท์เคยชื่นชอบมาก่อนเพราะมิ้นท์ก็แบบเด็กที่สุดนะคะในโปรเจกต์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะแล้วอย่างทุกวันนี้นี่เพลงไทยกับเพลงฝรั่งเราคิดว่าเรายังถนัดทางไหนมากกว่ากันเนาะ
ก็ทั้งสองอย่างละค่ะ
ยังสองอย่างอยู่
ค่ะแต่ก็คือถ้าร้องเพลงฝรั่งก็มันก็จะแบบใส่ลูกเล่นได้เยอะอะค่ะเพราะว่าด้วย
อืม
nature ของภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วเคยคิดอยากจะ go inter ไหมคะ
โหคำว่า go inter เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> คือ ถ้าถามอยากจะให้อยากจะขยาย fanbase ของมินละกันอยากจะบอกว่าได้ร้องเพลงในภาษาต่างๆ
อืม
เพราะมินก็ได้เรียนภาษามาหลายภาษาถูกไหมคะ คือมินก็ร้องเป็นภาษาอิตาเลียนได้ ภาษาสเปนได้ฝรั่งเศสได้
สเปนฝรั่งเศสแล้วเคยร้องบ้างยังอ่ะ
ก็เคยร้องเล่นๆค่ะตามอีเวนต์ตามงานตามแบบว่าเป็นเพลงพิเศษเวลาร้องในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะแต่คือยังไม่เคยร้องแบบว่าอัดออกมาเป็นอัลบั้มค่ะ
อ๋อ อ่า มาเป็นอัลบั้มอืม
ก็คือจริงๆแล้วมีอะไรหลายอย่างที่มินอยากทำอะนะคะตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วมีใครที่เราอยากร่วมงานด้วยเป็นพิเศษไหม
ก็โหจริงๆก็หลายคนเลยค่ะ จริงๆแบบว่า มินชอบถ้าเป็นศิลปินฝรั่งนะคะมินจะชอบแบบว่า Carole King มากๆเพราะ Carole King เนี่ยแบบเป็นแบบว่าเป็นคนที่เป็นนักแต่งเพลงใช่ไหมคะแล้วก็เป็นนักร้องเองด้วยเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ได้เขียนเพลงแบบ
อ๋อแคโรคิง
ฮิตๆมาหลายเพลงแล้วอย่างเพลง You've Got a Friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเพลงก็จะแบบโอ้โหอมตะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีความรู้สึกว่าโอเคถ้าได้ร่วมงานกับชีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ
อืมแล้วคนไทยอะฮะ
คนไทยเหรออุ้ยก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็บอกว่าเริ่มที่จะบอกว่าแจมๆกับทางศิลปินแบบว่าศิลปินร่วมค่ายบ้างศิลปินแบบว่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นการแบบแจม แล้วก็ร่วมงานกันในทางที่อาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมค่ะก็ถือว่ายังเป็นความสนุกที่เรายังอยากทำอยู่นะฮะสรุปแล้วที่เรียนมานี่ก็ไม่ได้ใช้เลยสิคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ป่ะ
เรื่องธุรกิจเหรอคะธุรกิจก็ได้ใช้ค่ะ
ได้ใช้แต่ใช้เรื่องดนตรีมากกว่าใช่ไหม
ได้ใช้แต่ ก็ใช้ทั้งสองทางค่ะเพราะว่าจริงๆธุรกิจคือเรียนมามันก็แบบไม่ได้ไปไหนนะคะ
อ่า อ่าอ่าอา
มันก็ยังอยู่กับตัวเราเองอยู่ แล้วแบบมีก็ได้มีเปิดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เปิดร้านอาหารเปิดบาร์ก็ได้ใช้กับตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมอืม เปิดเลยนะเปิดบาร์ <laughs> เปิดอะไรเปิดบาร์
<laughs> ฟังดูเหมือนบาร์อาโกโก้
บาร์อะไรบาร์อะไรบาร์แบบบาร์ดนตรี
เป็นแชมป์ ใช่ใช่เป็นบาร์ดนตรีคือแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผับ <laughs> ก็เรียกว่าร้านอาหารก็ได้ค่ะ
บาร์โค้ด อ่าอ่าอ่าแต่ก็มีเรื่องของดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ มีเรื่องของดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
อ่า
มีไลฟ์นะคะ
นะคะ แล้ว น้องมิ้นแบบชอบเพลงอะไรคือแบบอยู่เฉยๆแล้วตัวเองมักจะคิดถึงเพลงอะไรขึ้นมาไหม
แล้วแต่ช่วงค่ะว่าจะฟังแบบเพลงอะไรอะไรเงี้ย
อืมแล้วแต่ช่วง in love ไม่ in love อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าแล้วแต่ช่วงว่าเพลงไหนดังเพลงไหนไม่ดังไงอะไรเงี้ยเพลงไหนติดค่ะ
อ่าแต่ว่าไปที่ไหนคนก็ยังขอเพลงรักเธอที่สุดอยู่ใช่ไหมยังไงก็ต้องร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องร้องกลายเป็นเพลงประจำตัวไปแล้ว
เป็นแบบมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็น signature ของเราไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมค่ะอ่ะแต่น้องมิ้นก็มีช่วงที่หาย ช่วงที่หายเหมือนกันไม่ได้หายไปเรียนแต่หายมีช่วงที่หายหายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะช่วงที่หายไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกัน
โอเค
นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดี